ช่างเร็วๆรีบซ่อม <laughs>
มาอยู่
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องสาวนุ่น ดั้มซิ่งนะคะ เดี๋ยวแม่ แม่แม่ใส่ไอที่ เอฟ ซี ส่งมา <laughs> เห็นแต่ลูกกระตา <laughs> แม่มาจากไหน
จะกลับชื่อมาดูวัว
ทำไมเพราะไม่ใส่แกลลอนซื้อน้ำมันมาให้ด้วย
ไอ้เวียนบัตรลงปั๊บ เนียน นกรอ รถอะไรเนี่ย
โอ้หนาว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 
ไตร
โอ้
ผัดหอย
ตัดรอบไปไกลเลยเป็นล่าง
ทอดไข่ ปลาหมึกไข่เจียวไข่ต้ม
คือมาโตคือนุ้ยกินตัวแดงตัวบานลูกพี่ไว้ไปบ้าน
มือแข็งแล้วอ่ะ
อ่ารถคนพานนี่เป็นลังโกนเวีย
หนาวมาก
ดอกไม่หับจิต อ๋อ จากบ้านนี่พ้องอะไรเนี่ยนะ ปั๊ม ปั๊ม น้องน้อง แต่โปรยต้องมี เบรกขึ้นกองคะแนน
ได้
ตึกดำกองกรอย ใส่เบรกค่ะ
ก็ เบรกเหมือนเบรกมันไม่ค่อยติดไหม
มันรั่วเลย
นั่นแหละ
รอหลัง จะหยุดวิ่งให้ รีบแวะ
แต่ไอ้ลมเนี่ยมันตัดแรงมากเลยอะ
ย้อนครั้ง
แรงอย่าไปจอดเออไม่ต้องจอดไม่ต้องจอดคุยกับใคร ฟี
ฮะ
มันตัดแรงแบบกระจายเลยอะ แบบถ้าจอดคุยกับคนอื่นนานๆเนี้ย
ตึงเลย ไอ้ นี่หอ คนนี้เราอยู่เออ เติมไปได้แล้วก็ โอ้เหนื่อยเลย หมายจับเจ้น้องหมันเอ้ย
เนี่ยมือแข็งแล้วอ่ะหนาวจน
แต่กาวโนบน
<sighs>
ลิกรวบนี่ ลิกรวบนี่อ่าเออลิกรวบ เดี๋ยวนี้ถ้าลิกรวบนี่ใครก็จะดู กาวโนบน เออวิฮูตอนตอนจะจะไปอยู่ เฮ้ยเหรอ
นู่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  ค้อนตก
ที่ขาด
อันนี้มาใส่อะไรตอนเช้าจะเอารถมาจอดไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะทุกคนกรองยังไม่ได้เป่านะคะ
แต่เยอะ
อืม
เดี๋ยวดูแต่ใจเออแต่อะไรขาดเลย
โอ้
เรียบร้อยครับ รับรถได้เลย
รับรถได้เลย โอ้ เจ็บ พี่อีมีที่เป่าไหม
ฉีดลูกยางไหม ฉีดเลยใช่ไหม รับลูกยางไหม
ไม่ติด จะทำ ทางอยู่ ยังไม่ได้ต่อเลยปั๊มลมเดี๋ยวแป๊บนึง
ต่อเลย
ต่อสายปั๊มลม
โอ้มืออย่างเย็นเลยอะ แบบ เจ็บอะ
ฮะ
ปลอดภัยแน่นอน
ไม่ได้
เราก็เอาตัวนี้อีกฝั่งหนึ่งตัวนี้เอามาวางข้างล่าง
ตัวไหน
ดู ดูก่อน ช่างต้องรู้ดิการผิดสังเกต มองดูรู้เลยแค่จอดนี้ก็ยังรู้แล้วนะเอาเอาให้สังเกตดูเอาช่างดูเอา
โอ้ อะ
เรียน
แล้วน้ำมันเครื่องล่ะ ซื้อผิดเหรอ
ไม่ผิด
ช่างเร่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 ง
เช้า
ไอ้กรองนี้มาใส่ตรงไหนอะ
ใส่กรองน้ำมันเครื่องไง
อ๋อ โอ้หนาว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  อันนี้พี่ถอดเมื่อเช้า
ครับเมื่อเช้าครับ โอ้โห ไม้ค่อนข้างที่จะ จับน็อตยากมาก
โอ้ยมือแข็งเลยอะ หนาวมาก
สิบสิบมาองศาสิบเอ็ด
สิบเอ็ดองศา ขนาดแดดออกนะนี่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยเมื่อคืนลมแบบบ้านเหมือนบ้านจะปลิวอะ เออ บัวอย่างสวยอะ ตัวยังไม่เห็นสระที่เขาจะขุดเลย
ดีนะ
หรืออยู่บ้านสุรชัยยังไม่เคยเห็นเลย เขาเปิดน้ำยังไม่แห้งหรอ
อย่าง ขุดล่าสุดตอนทางนี้อายุประมาณ แปดขวบ
แต่ตอนนี้กี่ปี
มาอยู่ ประมาณหกขวบ แล้วก็มาขุดอีกทีตอนสามสิบแล้ว ยี่สิบกว่าปี สิบกว่าปี ยี่สิบ
ไป เดี๋ยวเราจะไปกินข้าว แล้วเราก็จะมาเอารถ เขาวิ่งแล้วมั้ง